วันนี้นะคะเราก็เลยจะไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือนี่แหละค่ะแล้วให้เขาทำชามใหญ่ๆให้แทนคนก็เลยเตรียมอุปกรณ์การกินมาให้เราในวันนี้นะคะซึ่งเราจะต้องสุ่มค่ะว่าเราจะได้กินในชามไหนชามนี้ไปเก็บด้วย <laughs> พี่อยากกินชามใหญ่ทั้งหมดนี้ได้นะคะ อี พี ต่อไปเราจะไปท้าแข่งกับพี่พีทอีทแลนด์โอ้โหทุกคน มันเยอะมาก จริงๆทีมเป็นคนที่โคตรชอบกินก๋วยเตี๋ยวคือกินเส้นทุกวันแบบไม่ต้องกินข้าวก็ได้เออทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็อยู่กับช่องทิมมี่ไทม์วันนี้นะคะก็ ในออนไลน์อ่ะทุกคนมันฮิตกับการไปร้านก๋วยเตี๋ยวที่แบบเป็นชามเท่านี้ทุกคน ชามยักษ์อ่ะก็คือแบบอยากกินมาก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 เพราะว่าทิมนะคะเป็นคนที่ชอบกินก๋วยเตี๋ยวเรือมากแต่ว่าร้านมันไม่เปิดวันนี้ค่ะก็คือให้แป้งติดต่อไปเรียบร้อยแล้วนะคะก็คือร้านไม่เปิดค่ะเขาจะเปิดแค่เสาร์อาทิตย์แล้วก็วันหยุดนะคะตะเลิกซึ่งก็อยากกินนะทุกคนเข้าใจไหมเข้าใจคนอยากกินไหมคือมันต้องกินอ่ะวันนี้นะคะเราก็เลยจะไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือนี่แหละค่ะแต่ไม่ใช่ร้านนั้นนะแต่เป็นร้านแถวบ้านแล้วให้เขาทำชามใหญ่ๆให้แทนซึ่งอืมดูอุปกรณ์ที่เตรียมมาวันนี้ทีมงานเตรียมไว้ให้อลังการมาก
จะบอกว่าไปกินแบบธรรมดาไม่ได้หรอกชาม
อันนี้อันนี้อันนี้เอาไปเก็บไป
ไงพร้อม
คือทุกคนก็เลยเตรียมอุปกรณ์การกินมาให้เราในวันนี้นะคะซึ่งเราจะต้องสุ่มค่ะว่าเราจะได้กินในชามไหนชามนี้ไปเก็บด้วย <laughs> พี่อยากกินชามใหญ่ก็คือเตรียมอุปกรณ์ให้เราสุ่มพร้อมเลยนะคะทุกคนมางั้นเดี๋ยวเราสุ่มแล้วเราไปร้านก๋วยเตี๋ยวกันดีกว่าคืออยากกินมากอะทุกคน กะละมังอันไหนคือกะละมังนี่หรอ นี่หรอ อุ้ยทุกคน กินไม่หมดเด้อ เขินก็นะทุกคนหิ้วกะละมังเข้าร้านก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะวันนี้โอเคค่ะในเมื่อเราจับได้เราก็ต้องกินอันนี้นะทุกคนนี่ กะละมังนี้ไปเลยค่ะไปไปร้านก๋วยเตี๋ยวกัน ตอนนี้นะคะเราก็ถึงร้านก๋วยเตี๋ยวเรือแล้วค่ะทุกคนนี่เป็นร้านภูผาก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยานะร้านนี้ก็อร่อยเหมือนกันทุกคนเราเลยจะมากินร้านนี้กันนะคะ หนูอยากกินก๋วยเตี๋ยวเรือจานยักษ์อะพี่ทำให้หนูได้ไหม
ได้ครับ
ได้ไหมชามเท่านี้อะพี่
ฮะ
<laughs> ชามนี้ได้ไหมคะ
ได้ครับ
ได้เหรอ
ครับ
โอ้ขอบคุณมากเลยค่ะ จัดมาเลยค่ะพี่ทุกคนวันนี้เราจะได้กินก๋วยเตี๋ยวจานยักษ์เขาคิดว่าจะทำให้นะขอบคุณมากเลยค่ะเคยมีคนมาให้ทำชามใหญ่ขนาดนี้อะค่ะพี่ ชามแรกในร้านเลยปะคะ ชามแรกในร้านเลยค่ะทุกคนทั้งหมดนี้ได้นะคะ อี พี ต่อไปเราจะไปท้าแข่งกับพี่พีทอีทแลนด์ทุกคน <laughs> คือต้องท้าแล้วแต่ทั้งหมดนะคะ พี่เขาก็แบบจ้วงไม่พักเลยทุกคนต้องจ้วงแล้วนาทีนี้คือมันเยอะมากทุกคนดูดิ ลวกเส้นเป็นกะละมังโอ้โหทุกคน มันเยอะมาก วันนี้ยังตั้งแต่เช้ายังไม่ได้กินข้าวนะคะตอนนี้ประมาณบ่ายสามก็คือรอรอท้องมาเพื่อกินอันนี้โดยเฉพาะนะทุกคนแต่ถ้าเมื่อกี้หยิบได้จานเล็กขึ้นมานะ <laughs> ก็ฮาอยู่นะทุกคน ดีนะคะได้จานใหญ่แต่มันจะใหญ่เกินนะจริงๆทีมเป็นคนที่โคตรชอบกินก๋วยเตี๋ยวคือกินเส้นทุกวันแบบไม่ต้องกินข้าวก็ได้เออคือเป็นคนที่แบบชอบกินเส้นเส้นอะไรก็ได้อืม
เป็นสายใยรักจากพี่เอกได้ปะ
เฮ้ย อายเขาพูดเสียงดัง <laughs> หอมมากทุกคนตอนนี้แบบหอมไม่ไหวแล้ว
พี่ทิมชอบกินก๋วยเตี๋ยวเส้นอะไรสุด
เส้นเล็กค่ะถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือชอบเส้นเล็กเพราะว่าตอนเด็กๆอะพี่อะจะชอบตะเวนไปหาร้านก๋วยเตี๋ยวเรือที่มันอร่อยหอมๆแบบเนี้ยกับพ่อแต่ร้านเนี้ยคือใช่เลยทุกคนเป็นแบบว่ากินแบบกะทิอะไรเงี้ยกลิ่นดีมากทุกคนก็คือร้านเดียวกับที่ครั้งก่อนเรามาทำตามเอกภาณุนั่นเองนะคะ
ครับบะหมี่น้ำทุกอย่างฮะเอาหมูฮะ
มีน้ำทุกอย่างไม่หมูครับ
บะหมี่น้ำทุกอย่างเอาหมูค่ะพี่
ไม่สั่งเมนูคนอื่นมันวะ
คืออร่อยติดใจค่ะกะละมังเป็นกะละมังจริงๆทุกคนใส่น้ำซุปแล้วก็อีกเส้นหนึ่งค่ะ
มีคนหิวแหละแถวเนี้ย
หิวมากคือไม่ได้กินอะไรแต่เช้าจริงๆเพื่อมากินก๋วยเตี๋ยวเรือค่ะทุกคนชามแรกของร้านและชามแรกของเราเช่นกันโอ้ เสร็จแล้วค่ะทุกคนนี่ค่ะก๋วยเตี๋ยวชามยักษ์ของเราตอนนี้ก็พร้อมกินมากเลยค่ะทุกคนเพราะว่าหิวมากมีสามเส้นกันไปเลยนะคะตอนนี้เดี๋ยวเราจะทำการคลุกโอ้ยทุกคน ดูการคลุกก๋วยเตี๋ยวเป็นการคลุกก๋วยเตี๋ยวที่ลำบากที่สุดในโลก น่าจะต้องท่านี้แล้วทุกคน ทุกคนดูเส้นดูความแบบอลังการของชามนี้นะคะ เรามากินกันเลยดีกว่าค่ะ เลิศมากทุกคนชามนี้คือเลิศมากอยากกินแล้วเซ่ <laughs> มองตามไม่กระพริบเชียวเอาจริงๆพอกินไปก็เริ่มรู้นะคะว่าจะให้หมดสักเส้นหนึ่งก็ยังยากนะคะตอนนี้ <laughs> ว้าวทุกคน กินไม่ทันนะคะน้ำเริ่มแห้ง
ตอนนี้เราก็ลุ้นนะคะว่าให้เออพี่ทีมอิ่มสักทีนะคนอื่นจะได้เก็บต่อ
อืม
ไม่ได้หรอกเพราะคุยกับผมไปแล้วไงถ้ากินไม่หมดต้องเป็นแฟนพี่เอก
กินไม่หมดต้องเป็นแฟนพี่เอกเหรอ
พี่กินหมดอันเนี้ย
ใช่
แล้วไม่ว่าเขาเป็นกันอยู่แล้วเหรอวะ
อืม เอาเอ้า
ไม่ใช่
เฮ้ย
อืมบะหมี่ก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย อร่อยนะหอมมากเลย
สามทุ่มไหม
นั่นสิทุกคนคือมันแบบมื้อเที่ยงผสมมื้อเย็นนะก็คือกินตลอดเวลาสองมื้อ เริ่มอิ่มนะคะทุกคน พี่ก็กินไม่ค่อยไหวแล้วทุกคน <laughs> อันนี้คือหิวเลย <laughs> มามามาเข้ามาเข้ามา กินด้วยกันทุกคนห้าคนต้องเอาให้ลงทุกคนกินให้หมด
ขออนุญาตนะคะ เขาเรียกว่าคละเส้น
ทุกคนกินข้าวกับเพื่อนบางทีก็อร่อยกว่านะจริงๆแบบไม่ได้อยากจะแบ่งนะจริงๆพี่กินหมดนะแต่ว่าเห็นแบบพวกเราหันไปแล้วแบบยืนถือจานไงก็แบบทำใจไม่ได้ก็เลยแบบเออเออ
เฮ้ย
คือตักออกไปสามจานยังไม่พองเลย <laughs> มันยังไม่ลดลงเลย
เป็นไงแชมป์
มันอร่อยนะทุกคนแต่แค่อิ่มนะคะ เกิดเหตุการณ์นะทุกคนกินไปกินมา
งอเท้า
ขาติดกุ้ย
เอาปลายเท้าไปตวัดไป อย่าให้ร้านเขาต้องทุบเก้าอี้เลยนะ เออน่ะแค่นั้นน่ะ เออ เออ
ถอดรองเท้าสิ
เอ้ยทำไมมันตรงนี้เอ้ยทำไมช่วงนี้เขาได้ไหนปะ เดี๋ยวแล้วมันออกช่องนี้ไม่ได้อะ
ถอดรองเท้า
เสียเวลา
เออ
อ๋อได้แล้วได้แล้วกินต่อกินต่อ เข้าไปได้ไงวะ
ทุกคนคะผ่านมาประมาณสองชั่วโมงใกล้สำเร็จแล้วค่ะทุกคนดูนี่ คือตอนนี้นะคะก็เริ่มนิ่งเริ่มอิ่มกันแล้วทุกคนก็อย่าหาทำนะ <laughs> จริงๆถ้าจะกินแบบนี้ทีมแนะนำว่าสิบคนน่าจะหมด
ขึ้นไป
เออประมาณสิบคนนะคะกำลังดีเพราะว่าปริมาณที่เรากินกันต่อวันมันไม่ถึงขนาดนี้หรอกทุกคน จะเก็บลูกชิ้นกลับไปกินที่บ้านได้ต่อนะคะทุกคนเพราะว่าลูกชิ้นมันอร่อยแต่ว่าเราแค่อิ่มนะคะทุกคน มาลูกชิ้นร่วมสาบานชนมาชน ก็เท่าที่ไหวค่ะวันนี้เพราะว่าอย่ากินเยอะวันนี้เดี๋ยวมันจะป่วยเอานะคะทุกคนอันนี้เก็บไว้กินตอนเย็นได้หมดนะเติ้ล
หนูจองห้องน้ำชั้นบนนะ
รู้สึกว่าหมดนะ หมด นี่คือถือว่าหมด
ให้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 
จริงเหรอ
ใช่คือถือว่าหมด
แล้วนั้นพี่จะกินช่วยกันกับเรา
พอแล้วพอแล้วค่ะ
แน่นมากทุกคนสำหรับ อี พี หน้านะคะใครอยากให้ทิมมี่ไทม์ไปทำอะไรที่ไหนก็คอมเมนต์บอกข้างล่างคลิปนี้เลยค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะเลือกจากคอมเมนต์มาทำบ้างนะคะเพราะว่าถือว่าเป็นสิ่งที่ทุกคนอยากดูนะคะเราก็จะทำตามคอมเมนต์คอมเมนต์ไหนที่น่าสนใจนะคะเดี๋ยวเราจะไปทำให้ดูเลยค่ะทุกคนสำหรับ อี พี หน้านะคะก็จะไปไหนก็รอติดตามกันด้วยอย่าลืมกด subscribe ให้ทิมมี่ไทม์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะทุกคนจะได้ไม่พลาดเมนต์แรกค่ะไว้เจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย